จิวหลิว จิวหลิวเดินไปไหนคะ เดินไปหาเพื่อนเล่นเหรอคะ โอ้ยจิวหลิว น้องจิวหลิวเดินมาทางนี้หาพี่ จินตลา จินตลาแต่งตัวเสริมสวยจะไปไหนคะ เสริมสวยจะไปไหนคะ พรทองแดง พรทองแดงเดินไปไหนหรือ เพชรดำน้อย อาเพชรดำน้อยไปไหนคะ มาดูสมาชิกใหม่กินข้าวดีกว่า สมาชิกใหม่เข้ามากินข้าวกับหลวงปู่กับเมียววัดแล้ว อันนี้คือน้อง น้องบุญยัง น้องบุญยังมากับ น้องบุญทอง บุญทองกินแล้ว บุญทองกินแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกัน น้องบุญทอง บุญทองกินข้าวแล้วเนาะ บุญทองยังกลัวๆอยู่ บุญทองยังกลัวๆอยู่ หลวงปู่เดินมาใกล้ก็จะหลบนิดนึง บุญทองจะเข้าห้องน้ำอ๋อบุญทองเข้าห้องน้ำแล้ว น้องบุญทอง บุญทองมาอยู่กับเมียเหมียววัดโป่งชัยร่วมกันแล้ว บุญยัง บุญยังกับบุญทองมาด้วยกัน ตอนนี้เข้ามาอยู่กับวัด มากินข้าวกับเด็กวัดแล้ว กินเสร็จแล้วก็จะเดินหลบไปทางไหนคะ หลบไปทางไหนคะ ปล่อยให้เขาอิสระก่อนเนาะ เดี๋ยวสัก วันสองวันก็จะ คุ้นชินกันละ คุ้นชินกันเล่นด้วยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำภาพอันน่ารักของน้องเหมียว สมาชิกใหม่ บุญทองกับบุญยัง มาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันพร้อมกับน้องจิวหลิว น้องจิวหลิวก็เก่งขึ้นทุกวันแล้ว บุญทองบุญยังทางนี้ เพชรทองน้อย เพชรทองน้อยก็เล่นด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เพชรทองน้อยเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยก็มาต้อนรับสมาชิกใหม่เพชรดำน้อยกับ บุญเรือง บุญเรืองมาต้อนรับน้องๆใหม่กันครับ ช่วงนี้หน้าฝน ฝนหลงฤดูมา ลมด้วย ใบไม้ร่วงเมื่อวานนี้เยอะเลย ทั้งลมทั้งฝน ใบไม้ร่วงเยอะ หน้านี้ใบไม้แห้งเยอะ ก็ยังดีช่วยดับหมอกควันลงไปได้บ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ฝาก ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชม น้องๆเหมียวสมาชิกใหม่ กับพี่ๆ ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีขอ ความสุขนี้จงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ